สวัสดีค่ะพบกับช่องSomYing Channel นะคะมาพบกับน้องหญิงแล้วนะคะ บอกเลยว่าด้านหลังของน้องหญิงคันนี้เนี่ยเป็นเจ้า MG4 รุ่น D 2025 อีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นรถที่ลูกค้าให้ความสนใจกันมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าราคาของเขาเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ที่ 569,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ และรถคันด้านหลังของน้องหญิงคันนี้นะคะ เป็นรถของคุณปู้นะคะ ซึ่งคุณปู้เนี่ยได้เจอน้องหญิงจากช่องทาง YouTube และได้ ทำการจองมาและเซ็นไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรถคันนี้เนี่ยน้องหญิงจะไปส่งให้คุณปู้ที่จังหวัดชลบุรีกันเดี๋ยวหญิงเก็บภาพบรรยากาศการรับรถมาให้ชมกันท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า MG4 รุ่น D MY 2025 คันนี้เนี่ยของคุณปู้จะตกแต่งอะไรบ้าง มีอะไร detail ยังไงบ้างไปชมกันค่ะ และสำหรับเจ้า MG4 รุ่น D MY 2025 คันนี้นะคะ คุณปู้เนี่ยดีไซน์หล่อจัดเต็มค่ะ ด้วยชุดแต่งรอบคันนะคะ และไฟท้ายแท้ของเจ้า MG ค่ะ แค่นี้ก็หล่อลงตัวสุดๆแล้วนะคะสำหรับ detail ชุดแต่งคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่ง S Sporty ค่ะ ชุดแต่ง S Sporty นะคะ ประกอบด้วยกัน 4 ชิ้นสำหรับชิ้นสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีขาวที่เป็นสีกระตัวรถ และเส้นสายด้านในเนี่ยคุณปู้เลือกเป็นตัดเส้นสายสีแดงแบบนี้เลยค่ะ หรือว่า red line นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายสุดเนี่ยจะเป็น nameplate ของเจ้า S Sporty นั่นเองค่ะสำหรับรุ่น D คันนี้ไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ ส่วนไฟเลี้ยวของเขานะคะ จะอยู่ในโคมไฟหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวดู detail ด้านข้างของเจ้า MG4 คันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างของเจ้า MG4 รุ่น D MY 2025 คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใส่ชุดแต่ง S Sporty จะมีตัวสติกเกอร์ที่เป็น red line สีแดงแบบนี้ของสำหรับตัว S Sporty มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้ค่ะว่าจะติดหรือว่าไม่ติดนะคะ ขออนุญาตลง detail ในเรื่องของล้อแม็กด้านข้างนะคะสำหรับล้อคันนี้นะคะ เป็นล้ออลลอยมาพร้อมกับฝาครอบสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางเวทเล็ก สเปคยางอยู่ที่ 215/50 R17 นั่นเองค่ะ และ detail ของชุดแต่ง S Sporty ด้านข้างนะคะ ชุดแต่งด้านข้างเนี่ยจะมาพร้อมกับสีดำสีดำด้านแบบนี้นะคะ ซึ่งเข้ากับแถบข้างประตูที่เป็นกันกระแทกของประตู MG4 เลยค่ะ แล้วก็ตัดด้วยสีขาวที่ติดกับตัวรถและด้านล่างนะคะ redline สีแดงที่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ ด้านหลังสุดเนี่ยจะเป็น nameplate ของเจ้า S Sporty ของเขานั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะพี่ปูเลือก ฟิล์มเป็น Lamina EVS Boost นะคะ ซึ่งเป็นฟิล์ม 60%ทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็น้องหญิงติดตั้งเป็นคิ้วกันสาด4บานให้แบบนี้แล้วนะคะ ส่วนกระจกมองข้างเนี่ยที่มาจากโรงงานจะเป็นสีดำ gloss black แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็ยังคงมีสติกเกอร์ของ S Sporty แบบนี้ให้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้ค่ะว่าจะติดหรือไม่ติดเนาะและสำหรับด้านหลังของเจ้า MG4 รุ่น D MY 2025 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเจ้าสปอยเลอร์ Twin Aero Wing ที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ เป็นสปอยเลอร์ Twin Aero Wing ที่เป็นสีดำตัดสีขาวแบบนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 รุ่นที่เป็นผลิต 2025 นะคะ ที่ผลิตในไทยเนี่ยมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกบานลงหลังค่ะมาพร้อมกับไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนและที่ฉีดน้ำในตัวด้วยค่ะ และนี่คืออีกชิ้นงานที่พี่ปู้ติดตั้งเพิ่มนะคะ นั่นก็คือไฟท้ายแท้ของเจ้า MG นั่นเองค่ะ เป็นไฟท้ายแท้ Position Light แบบนี้เลยนะคะ ที่ไหนทำไม่ได้สามารถมาหาน้องหญิงได้เลยค่ะ น้องหญิงติดตั้งให้ได้นะคะ แล้วก็ไม่มีผลกับแบตเตอรี่แน่นอนค่ะ รับประกันงานติดตั้งให้ 1 ปีนะคะสำหรับตัวนี้ และด้านล่างตรงนี้ค่ะถัดมานะคะ เป็นตัวกล้องถอยของเจ้า MG4 รุ่น D นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับเส้นกะระยะด้วยนะคะ และด้านหลังค่ะระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ ยังคงมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดให้แบบนี้เลยค่ะ และชิ้นงานชิ้นสุดท้ายของ S Sporty นะคะ นั่นก็คือ สเกิร์ตด้านหลังนั่นเองค่ะ เป็นสเกิร์ตชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ที่เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ติดอยู่ใต้ตัวเซ็นเซอร์ 4 จุดแบบนี้นะคะ เป็นสีดำด้านตัดด้วยสีขาวแล้วด้านล่างเนี่ยติดเป็น diffuser สีแดงแบบนี้ให้เข้ากับตัวสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับสีแดง redline ที่ลูกค้าเลือกนั่นเองค่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยตัวชุดแต่งของเขาก็จะเว้นตัวไฟตัดหมอกด้านหลังของเจ้า MG4 ไว้ให้ด้วยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดู detail ด้านในของเจ้า MG4 รุ่น D คันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับ detail ด้านในของเจ้า MG4 รุ่น D คันนี้นะคะ เป็นภายในโทนสีดำทั้งหมดเลยค่ะสำหรับรุ่น D รุ่นเริ่มต้นคันนี้นะคะ แล้วก็เบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำผสมผ้าแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะปรับเป็นแบบ manual นะคะ ได้4ทิศทาง ส่วนฝั่งคนขับเนี่ยจะปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้ทั้งหมด 6 ทิศทางนั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะมาพร้อมกับวัสดุแบบ soft touch นะคะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้ได้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคนขับค่ะ หน้าจอคนขับนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยค่ะ ฝั่งด้านขวานะคะ จะเป็นควบคุมมัลติมีเดียต่างๆนะคะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มตั้งค่ารถยนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ การไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ส่วนที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านขวาตรงนี้เลยค่ะ สำหรับรุ่น D นะคะ เราจะไม่มี wireless charge นะคะ แล้วก็หน้าตาเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าตาเกียร์แบบนี้ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold ด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ รุ่นเริ่มต้นของเราเนี่ยก็ยังมีตัว Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับ MG4 รุ่น D ของเรานั่นเองค่ะ กระจกด้านหลังที่กระจกมองหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไฟสองพื้นที่ ตรงนี้จะเป็นที่วางแว่นนั่นเองค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเจ้า MG4 รุ่น D คันนี้กันบ้างค่ะสำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะคะ เป็นเบาะหนังผสมผ้าเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ สามารถปรับพับได้ 60-40 จะพับฝั่งหนึ่งจะนั่งฝั่งหนึ่งหรือจะพับทั้งหมดก็ได้นะคะ ด้านหลังเนี่ยสามารถขนทีวี 55 นิ้วได้เลยนะคะ ถ้าพับทั้งหมด แล้วก็เบาะด้านหลังของเราค่ะ ยังสามารถติดตั้ง ISOFIX ได้ 2 ตำแหน่งด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีบุตร หรือจะต้องติดตั้งคาร์ซีทเนี่ยได้ถึง 2 ที่เลยเนาะแล้วก็สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังค่ะ เรามีตัว USB ด้านหลังให้ 1 จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็หญิงติดตั้งเป็นพรมพร้อมกับพยางกระดุมให้แบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างจะเป็นพรม MG4 นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะปูทับด้วยพรมกระดุมนั่นเองค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างค่ะ และนี่เป็นไฟท้ายที่ลูกค้าหนึ่งติดตั้งเพิ่มนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นไฟท้ายแท้ เป็นไฟท้ายแท้ของเจ้า MG นะคะ เป็นไฟท้ายของ part อะไหล่เลยค่ะ เอามาติดตั้งใน MG4 รุ่น D ของเรานะคะ รับรองว่าไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่แน่นอนค่ะ ใครทำไม่ได้มาหาน้องหญิงได้เลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวดูด้านในของด้านหลังของตัว MG4 รุ่น D กันบ้างสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ใช้งานนะคะ หรือต้องการใช้พื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ยก็สามารถถอดตรงนี้ออกได้เลยนะคะ แล้วก็พับเบาะใช้พื้นที่สัมภาระด้านหลังได้เลยง่าย ๆนะคะ แล้วก็น้องหญิงมีตัวใส่ emergency charge นะคะ หรือสายชาร์จฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไปต่างจังหวัดนะคะ ไม่มีตัวตู้ชาร์จนะคะ ก็สามารถเสียบสายชาร์จ emergency charge เนี่ยกับไฟบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็น้องหญิงฟรีตัว MG Home Charge ให้ด้วยพร้อมสิทธิ์ติดตั้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแถมเป็นตัวถาดปูท้ายด้านหลังไว้ให้นะคะสำหรับคันนี้ ส่วนด้านล่างค่ะมาพร้อมกับตัว ชุดปะลมยางนะคะ แล้วก็ชุดเติมลมยางแล้วก็ป้ายสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า MG4 รุ่น D คันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อลงตัวสุดๆ ไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไปนะคะ มีชุดแต่งรอบคันแล้วก็ไฟท้ายแนวยาวแบบนี้แค่นี้รถคันนี้ก็หล่อมากๆแล้วค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวดูโปรโมชั่น MG4 คันนี้กันบ้าง ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้า MG4 รุ่น DMY 2025 คันนี้ค่ะน้องหญิงขออนุญาตฝากโปรโมชั่นในนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเจ้า MG4 อยู่สำหรับโปรโมชั่นแรกนะคะน้องหญิงขออนุญาตแจ้งเป็นโปรโมชั่นถ้าลูกค้าต้องการดาวน์นะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 10% 15%ลูกค้าสามารถแจ้งงบดาวน์มาได้เลยค่ะ แล้วก็นำส่วนลดนะคะ ไปตัดราคาตัวรถ ราคาตัวรถเนี่ยที่ยื่นไฟแนนซ์จะเหลืออยู่ที่ 69,900 บาทค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นที่ 2 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 25%นะคะผ่อนนานสูงสุด 4 ปีเลย ราคาที่จัดไฟแนนซ์จะอยู่ที่ 569,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นที่ 3 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการดอกเบี้ย 0%เราจะส่งจัดไฟแนนซ์ที่ราคา 79,900 บาทนำส่วนลดที่มีไปจ่ายดอกเบี้ยให้กับแบงค์นะคะ และสำหรับโปรโมชั่นที่ 4 นะคะ เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์หรือโปรโมชั่นช่วยดาวน์นั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะจะอยู่ในราคา 7,900 นำส่วนลดที่มีไปเป็นส่วนลดช่วยดาวน์ให้แทนค่ะ ค่างวดนะคะจะอยู่เพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะ หรือลูกค้าต้องการโปรโมชั่นแบบไหนสามารถติดต่อทักหาน้องหญิงได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะน้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าวันหญิงจะพารถรุ่นไหนมารีวิวสีไหนมารีวิวฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ